ยาว คนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อยคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อยคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อยคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อย ไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อย คนเกินร้อยนะครับต้องฟังตัวเอง อีกเข้าไปมันคืนเพลงรวมละเลงให้เป็นชูกำลัง ข้างหน้าก็ยังมีหวังมีหนทางให้ก้าวต่อไป เพราะเราผู้พิชิต เพราะเราผู้พิชิตไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ดื่มเอ็มร้อยอยู่ได้ยาวจนสอดแจ้งให้มีแหงมีกำลังอย่างเหลือดื่มทุกวันมันใช่เลยไม่มีเบื่อมีให้จวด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  แบบเลย คนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อยคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อยคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อยคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อย อย่าลืมมาลงลูกท้องครับเอ็ม150นะพี่น้องเด้อ ยาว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 ดื่มเอ็มร้อยอยู่ได้ยาวยาวดื่มเอ็มร้อยอยู่ได้ยาวยาวดื่มเอ็มร้อยอยู่ได้ยาวยาว คนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อยคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อยคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อยคนเกินร้อยใจเกินร้อยไม่ใช่ชีวิตให้เกินร้อย ขอทุกคนที่มาในวันนี้ส่งหวานสุขสุขคนเด้อ
พลังเอ็มพลังใจเกินร้อยครับพี่น้องครับเพื่อการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของระเบียบวาทะศิลป์สวิงโฟกัสด้วยนะครับเอาละเมื่อนี้พี่น้องเมืองขอนแก่นหลายหลายโฟกัสนะครับหลายคนหลายท่านก็ส่งฝากันนะครับตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเนาะพี่น้องคนละคนกับมาซื้อด้านหน้างานนะครับพี่น้องครับตอนนี้M150กลับมาแจกทองให้กับพี่น้องคือเก่า
ครับ ครับ
โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับและการที่สำคัญมื้อ
ครับพี่แม็ก
หวยออก พรุ่งนี้หวยออกนะครับนอกจากพี่น้องที่จะรับโชคจากหวยแล้ว
ครับ
นะมื้ออื่นM150ของเขาแจกทองแสนนะครับพรุ่งนี้ทุกวันหวยออกแจก100,000
แมนครับพี่แม็ก โอ้ท้องแสนเลยดิ
บาทนะครับพี่น้องครับหลายท่านหลายคนมื่อนี้บอกว่าโอ้เห็นจะไหนเสียดายโอกาสแท้บ่ได้เอาฝามานำหรือว่าบ่ได้ส่งฝาหนางานว่าเป็นอย่างพี่น้องครับกติกาง่ายๆแบบบนจอพี่น้องเบื้องได้นะครับปลดหนี้ทุกชั่วโมงเพียงแค่ซื้อ
ครับ
M150 รสชาติใดฝาสีใดก็ได้หลังจากนั้นพี่น้องสแกน QR code ด้านข้างขวดนะครับทุกขวด
ครับ ครับ
M100 จะมี QR code ด้านข้างขวดหลังจากนั้นแล้วพี่น้องพิมพ์รหัสใต้ฝาพิมพ์ชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์เน้นย้ำว่าพิมพ์ให้ถูกต้องและก็ส่งกันได้เลยเพราะจำกัดในการส่ง
ครับพี่แม็ก ครับ จัดไปครับ
แล้วบางคนน่ะ
นะฮะเอาฝากพี่น้องชาวขอนแก่นไปนำกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้มาร่วมกับ M150 แจกทองนะครับมอบโชคทองให้กับนะฮะ M150 เอามาไปละมือในห้องโอ้มาแล้วมาแล้วนะครับเอามอบโชคทองให้กับพี่น้องเมืองขอนแก่นของเฮานะครับวันนี้นะฮะรหัสใต้ฝาแล้วก็ฝาจากหน้างานฝาจากทางบ้านนะครับที่พี่น้องส่งกันมาเดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะมามอบโชคให้กับพี่น้องกันเนาะวันนี้มีตัวแทนมาไหมครับวันนี้ไม่มีเนาะวันนี้พอมีเอาโฟกัสเฮามือเดี๋ยวเอา
เอาพี่แม็กเอาไหม
วันนี้เป็นหน้าที่ของเราที่จะ
มอบโชคครับ
มาจกนะฮะ <laughs> จกฝามอบโชคทองให้กับพี่น้องเมืองขอนแก่นจากหน่อย
ยกฝาครับ แมนครับ
นะครับวันนี้ฝาทั้งบ้านกระหลายนะครับฝาหนังงานกระหลายคือกัน
อุ้ย พอๆกันเลยพี่แม็กวันนี้
นะฮะ เอาวันนี้โฟกัสเอาฝาจากหน้างานเดี๋ยวพี่จะจับฝาจากทางบ้าน
ได้เลยครับทางบัตร
จากทางบ้านเอาขออนุญาตทีมงานเนาะนะครับ
เอา
เอาอันนี้มัน
วันนี้นะครับพี่น้องครับเอาจกแห้งพอได้พี่น้องฝาอีกหน่อยผมคือก็10 บาท
ของเพิ่นของขาทวน มันเขาบ่ได้คนมันหลาย
คนละคนรักถือซื้อกูในแม่ซื้อกูในแม่ปฏิ
รุ่น
ไปได้ละ
เจ้าปิดไฟฟ้า
เอาพี่น้องครับอันนี้อุ้ยอันนี้ฝาสีทองมือดิของโฟกัส
ฝาสีฟังนี่ฝาเหลืองไหล
แต่ว่าหนางานจะเป็นฝาเหลือง10 บาทรสชาติดั้งเดิม
เนี่ยครับ
ห้อง
นะครับของ M150 ของเราเอาผู้โชคดีท่านแรกจากด้านหน้างาน <laughs> โอ้ย พี่น้องไปล่ำเสกะซังเมื่อไหนผู้ขาได้อ่านตัดตัวหนังสือหมอทำหมอหล่น
ของเราบ่ได้ ได้แต่ว่าอัน AIS เน็ตเพิ่นบ่ได้
พี่น้องเขียนกยตะวันหางคักหลายเถอะเนาะเนาะ
ของเรามัน ค่าเสียงมันสูงไง
อ่านมาอย่างระบาดเนี่ย
ของเรามันเดือนละ
ทีมงานครับชื่ออะไรครับ
500-600 พุ่นเนาะ
ซอยกันได้เข้าอ่ะ
อือ
เห็นบ่ล่ะ
โอ้ย
เบอร์โทรเลยครับพี่แม็ก
ชื่อขึ้นต้นแล้วว่าคุณนุช
นุอนุชนะ
คุณนุชนี่ล่ะโลดเอา เนาะ
เพิ่นซื้ออยู่ไส
หมายเลขโทรศัพท์ 0944182057 นะครับใครเป็นเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์นี้ยกมือขึ้น ที่ใส่นอบ่ได้นอนะครับชื่ออาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับ นามสกุลอย่างน้อยเนี่ยน้องโฟกัส
ม่นครับ น้องอย่างข้ามม่นบวกข้าง
<laughs> โอ้ยเอามีมาพี่น้องครับเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ 0944182057 นะครับ
อยู่ไหมครับ
ถ้ามีนะครับแสดงตัวเลยนะครับเปิดแฟลชไว้เลยนะครับอันนี้อ้างง่ายจังสี่ไข่แน่
อันนี้ชั่วอันนี้ชั่วฮะ เออ
ปื๊ดนะครับฝาจากทั้งบ้านพี่น้องมาจาก ตำบลท่ากระเสริมน้ำพองขอนแก่น
ว้า
ป้า
อยู่ทางใดล่ะเนาะบัดที่ไหนเนาะ
แสนล้อชาหลวงพ่อ
คุณดวงใจประเสริฐสังนะครับมาเลยนะครับบ้านท่ามะเดื่อครับตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองขอนแก่นเฮานะครับผู้โชคดีนะครับมาเชิญเลยครับบนเวทีเลยรับสร้อยคอทองคำมูลค่า 3,000 บาท
3,000 บาทโอ้โห
มืออื่นผู้ใดส่งไว้นะครับอีกหนึ่งท่านมีไหมครับมาไหมเอ่ยยังมีอยู่ไหม
ครับ พี่นุชอยู่ครับพี่นุช
ยังไม่มายังไม่มีเนาะนับหนึ่ง นับสอง
นับ
และนับ
ว่าแม่นเรากลับบ้าน
สามจบไปแล้วเด้อเอามาโฟกัสจับเลยสนามโฟกัสจับ
เอาจงไหมนะครับเด้อ
นะครับขออนุญาตนะครับอ่านยากจริงๆเมื่อกี้ที่พี่น้องว่าที่เสียสิทธิ์กันอ่านเนาะ
ให้พี่น้อง ค่อยๆเขียนเอาแบบบรรจง
แบบบรรจงญาติพี่น้องเสียสิทธิ์แบบนี้แหละครับญาติพี่น้องเสียสิทธิ์เนาะเอานะถือว่าตัดสิทธิ์ไปแล้วนะครับเป็นผู้โชคดีท่านใหม่เนาะนะฮะเพราะว่ายากอีหลีเมื่อกี้พี่น้องครับยากเพราะว่าตรงสื่อทั้งตวัดหางทั้งเขียนอักษรบ่ชัด
เอาสีแดงอ่านได้แทนครับพี่แม็ก อาจจะเป็นแบบไล่ไทย
<laughs> พี่น้องน้ำพองโศกดีแล้วนะครับมือในได้ท้องแสนเด้อพี่น้องน้ำพองเด้ออันนี้อ่านง่ายชัดเจนมากเลยคุณวิวัฒน์ปานกลาง อยู่ไหมครับคุณวิวัฒน์ปานกลางครับ
อยู่ไหมครับ
0824940013 อยู่ไหมครับ อยู่ไหมเอ่ยอยู่ไหมครับเปิดแฟลชไปเด้ออายเด้อเปิดแฟลชโทรศัพท์ไปนะครับเดี๋ยวทีมงานสิได้เบิ้ง
อย่าอยู่ชู้แฟดเด้อครับเด้อ
นะชูแฟลชไปเลยนะครับคุณวิวัฒน์ปานกลางนะครับ อยู่ด้านหลังหรือเปล่ามื่อนี้พี่น้องหลายคนอยากพี่น้องอีหลีอีหลีนะครับมื่อนี้สิเบิ้งยากแน่นะครับโอ้อยากยืมไฟโฟโลจานแซมซองจ้ะค่ะ
อาจารย์ซองมาผู้โชคดีนะ
<laughs> นะผู้โชคดีพอเห็นมื่อนี้นะครับมื่อนี้พี่น้องหลายแห้งขอบคุณหลายๆครับกำลังใจพี่น้องเมืองขอนแก่นอยู่ไหมครับคุณวิวัฒน์อยู่ไหมเอ่ย ทีมงานช่วยดูหน่อยนะครับ
ฮะ
อยู่ไหมเอ่ย มาหรือยังมาน่าจะมาแล้วเนาะ
โอ้อาจารย์ซ่องให้แล้ว
โอโทรอยู่เนาะ โอเคได้ ครับเดี๋ยวเชิญก่อนกันแล้วกันนะครับท่านจากน้ำพองเชิญเลยครับแม่เชิญเลยครับ
ของหนูเอาไว้
เชิญเลยครับ
น้องคุณดวงใจประเสริฐสังจากน้ำพองเชิญเลยนะครับ รับสร้อยคอทองคำมูลค่า 3,000 บาทพี่น้องอยากโชคดีแบบนี้นะครับฝาที่เหลือเดี๋ยวเขาส่งกันต่อ
ครับพี่แม็ก
ไปที่สำนักงานใหญ่ของ M150 นะครับในการจับแจกโชคทองมูลค่าอีกกว่า10
แน่
ล้านบาทนะครับ
โอ้
พี่น้องอย่าลืมไปแล้วกันเนาะรอลุ้นว่าผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีนะครับที่จะได้ทองล้านเด้อพี่น้องเด้อเอาฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับเมื่อนี้สถานที่ถือว่ากว้างเติบอยู่เด้แต่ว่าการยังแพ้น้ำใจพี่น้องที่เดินทางมานะครับลังไหลกันมาเนาะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับท่านผู้โชคดีนะฮะเมื่อสักครู่นี้เนาะนะฮะไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างนะครับเชิญเลยนะครับบนเวทีของเราเชิญเลยครับ
ครับ แม่นครับ
ขอเก้าอี้หน่อยครับทีมงานขอเก้าอี้ผู้โชคดีหน่อยนะครับวันนี้เพิ่นบ่ได้เปิดหัวให้เนาะบ่ได้เปิดรั่วไว้นะครับเอาขออภัยพี่น้องหลายๆนะฮะ เชิญเลยนะครับทั้งสองท่านผู้โชคดีนะครับจากขอนแก่นของเราเนาะนะฮะที่จะมารับสร้อยคอทองคำมูลค่า 3,000 บาทในสำหรับมื้อนี้นะครับเอาพี่น้องครับผู้ใดนะครับอยากร่วมกิจกรรมง่ายๆฝากอีกรอบนึงกันแล้วกันนะครับสามารถซื้อ
ครับ
M150 ได้อยู่ตามร้านค้าร้านขายหรือว่าอยู่ใส่ก็ตามแต่พี่น้องด้านข้างขวดจะมี QR code นะครับพี่น้องครับพี่น้อยขอบนจอนิดนึงนะ
ครับ
QR code นะครับพี่น้องสามารถที่จะนะสแกน QR code ข้างขวด
ครับ
หลังจากนั้นพิมพ์รหัสใต้ฝานะครับซื้อนามสกุลนะครับหมายเลขโทรศัพท์ย้ำอันนี้นะครับพิมพ์ให้ถูกต้อง
ถูกต้องชัดเจนนะครับ
นะครับถูกต้องนะครับหลังจากนั้นแล้วพี่น้องส่งกันไปได้เลย
ครับ
นะครับที่จะร่วมกิจกรรมเอาเสียงปรบมือกับท่านผู้โชคดีนะครับ
มาแล้วสวัสดีครับยินดีด้วยนะครับ
สองท่านนะครับมาแล้วสวัสดีครับเชิญเลยนะครับน้องโฟกัสเป็นตัวแทนมอบนะครับสร้อยคอทองคำมูลค่า 3,000 บาทในสำหรับวันนี้นะครับเชิญเลยนะครับ เชิญเลยครับทีมงานเดี๋ยวขอป้ายเลยนะครับน้องเราจะกระชับเวลาบนเวทีนะครับพี่น้องเสด็จฟังล่ำต่อนะครับอันนี้จากทางบ้านนะครับ
ห้องหนูมีคน
อันนี้จากพี่น้องทางบ้านอันนี้หน้างานนะครับ
ห้องหนูมีคน
โอเคครับพี่น้องครับเชิญเลยนะครับM150ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับฝากพี่น้องไว้นำผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของระเบียบวาทศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ฝากพี่น้องไว้พร้อมเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เนสกาแฟกระป๋องอร่อยเข้มเต็มรสกาแฟแท้อร่อยตรงสเปคคนไทยสบู่สมุนไพรก้อนกลมอิงออนสวยจริงอิงออนครับพร้อมกับเจลครีมศรีจันทร์ยอดขายอันดับหนึ่งพร้อมกับผลิตภัณฑ์นะครับเอาปอกปอกจากห่วงเข่าฝากพี่น้องไว้นำ
คน
ครับพี่แบงค์
นะฮะและก็ไม่ล่าสุดในเรื่องนี้น้องโฟกัสเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปพี่น้องสิได้พบกับผู้สนับสนุนหลักของเฮาที่มาร่วมสนับสนุนศิลปะหมอลำอีสานว่าจะเป็นนมไวตามิล
ครับ ครับ โอ้
นะครับเพราะว่าจะเป็นน้ำผลไม้ไอวี่ผลิตภัณฑ์วิกซอนะครับขอบคุณหลายๆผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านขอบคุณน้องโฟกัสด้วยครั
ครับ ครับพี่แบงค์ครับขอบคุณครับ
บช่วงนี้นำพาทุกท่านมาพบกับงานโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต 62 ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนเชิญครับ จังหวัดนครสวรรค์ เมืองสี่แคว แห่มังกร